พี่ขวัญลงเฟซ โห ได้แฟนเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทแน่ ไปเยี่ยมพี่ขวัญดีกว่า สวัสดีค่ะคุณอัคคิรากร แนนเอากล้วยมาฝากค่ะ
แนน
ผมให้คุณเลือก ระหว่างการกลับไปใช้ชีวิตที่ลำบากแบบนั้น กับการมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกับผม
แนน
อ้าวพี่ขวัญ เป็นไงมาไงเนี่ย พี่ขวัญเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่ะน้ำจ้ะพี่
ขอบใจนะ
ว่าแต่เรื่องมันเป็นยังไงอะจ๊ะ
พี่เลิกไก่แทนมาแล้วนะ วันนั้น พี่กลับจากตลาดอะ พอมาหยุดหน้าห้อง พี่เห็นรองเท้าถอดอยู่หน้าห้องสองคู่ พอเปิดประตูเข้าไปอะ มันก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆมันเอาผู้หญิงมานอนที่ห้องอะ เราก็เลยทะเลาะกันรุนแรงเลย พี่ก็เลย ตัดสินใจเลิกกับมันอะ
แต่ก็ดีแล้วจ้ะ เลิกกับผู้ชายแบบนั้นไปได้ก็ดีแล้ว
มัน ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นสิแนน มันตามรังควานพี่ทุกอย่าง เงินเก็บข้าวของเครื่องใช้อะไรมันก็เอาไปหมด แล้วมันก็ตบตีพี่ด้วยนะ แนนเชื่อไหม ตอนนี้คบกันใหม่ๆนะ มันบอกกับพี่ว่า มันจะดูแลพี่ทุกอย่าง ให้พี่ออกจากโรงงานมาเป็นแม่บ้าน ทำงานบ้าน กวาดบ้านทำกับข้าวเลี้ยงมัน แต่มันก็ดีแค่แรกๆอะ หลังจากนั้นไม่นานไลน์มันก็ออก ทั้งตบตีพี่ติดการพนัน เมาเหล้าเมายา พี่อยู่ที่นั่นไม่ได้แล้วอะแนน พี่ก็เลย หนีมา ว่าจะมาขออาศัยแนนอยู่สัก2-3 วันได้ไหม แล้วถ้าพี่หางานได้เมื่อไหร่อ่ะ พี่ก็จะไปเช่าห้องถูกๆอยู่
ได้จ้ะพี่ แต่ก็อย่างที่พี่เห็นนะนะ อยู่กับฉันก็จะลำบากหน่อยนะ
ไม่เป็นไรเลย สบายมาก ลำบากกว่านี้พี่ก็อยู่ได้ แต่ว่า ตอนนี้พี่ไม่มีเงินติดตัวเลยอะ พี่พอจะรบกวนแนน เรื่อง เงินค่ารถติดตัวไปทำงานหางานแถวนี้ได้ไหม
ได้จ้ะ แต่ฉันก็มีไม่มากหรอกนะ นี่จ้ะพี่ แบ่งๆกันใช้ไปก่อนเนาะ
ขอบใจมากนะแนน ไว้พี่มีอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเรียกมาคืน
น้องขวัญ พี่ดีใจด้วยนะ รู้ข่าวแล้วล่ะ แหมเนี่ยน้องขวัญเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะเข้ามาทำงานที่นี่แค่6 เดือนน่ะ คุณอคิรากร ลูกเจ้าของบริษัทมาจีบจะตกถังข้าวสารแล้วนะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
อืม แต่พี่เนี่ยอยากจะสะกิดบอกน้องขวัญสักนิดนึง ในฐานะที่พี่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่จริงใจอะเนาะ พี่ก็จริงใจกับน้องขวัญนะคะ พี่อยากจะบอกน้องขวัญว่าถ้าน้องขวัญอยากจะคบกับคุณอคิรากรยาวๆอ่ะ น้องขวัญจะต้องรู้ว่าลักษณะนิสัยของคุณอคิรากรเนี่ยเขาเป็นยังไง น้องขวัญรู้ใช่ไหมคะว่าคุณอคิรากรเนี่ย เกิดมาในสังคมที่แตกต่างกับพวกเรา ค่อนข้างที่จะมั่งมีมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นการกินการอยู่น้องขวัญอาจจะต้องปรับตัวขึ้นมาให้เท่ากับคุณอคิรากรเขา
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะน้องขวัญคุณอคิรากรเนี่ย เขาไม่ค่อยชอบอะไรที่ไม่เป็นส่วนตัว เชื่อไหมคะ ว่าก่อนที่จะมาคบน้องขวัญเนี่ยคุณอคิรากรเนี่ยก็เคยมีแฟนมาก่อนหนึ่งคน คุณอคิรากรเนี่ยรักแฟนคนนั้นมากเลยนะคะ แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเป็นงานวันเกิดของคุณอคิรากร คุณอคิรากรเนี่ยก็จัดงานปาร์ตี้ใหญ่โตเลยนะ แล้วก็มีญาติผู้ใหญ่ไฮโซ คนมีหน้ามีตามาในงานเนี่ยเพียบเลย แล้วแฟนของคุณอคิรากรคนนั้นเนี่ยไม่รู้อีโหนอีเหน่ ก็ชวนคนที่บ้านมาร่วมงานปาร์ตี้โดยไม่ได้กล่าวบอกคุณอคิรากรมาก่อน
อืม
รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
คะ
แม่ของผู้หญิงคนนั้นน่ะเอาเป็ดเอาไก่มาเซอร์ไพรส์ในงานวันเกิด คุณอคิรากรเนี่ยรู้สึกว่าเสียหน้ามาก เพราะว่าสังคมมันคนละชั้นกัน บอกเลิกวันนั้นเลยอะค่ะ
อืม
พี่อะรักน้องขวัญนะ พี่ก็เลยอยากจะให้น้องขวัญน่ะ มีอนาคตที่ดีกับคุณอคิรากรน่ะ
ขอบคุณนะคะขวัญก็พยายามปรับตัวอยู่อะค่ะ
เพชรพล เดี๋ยวคุณเอาอันนี้ไปให้
คะ
แผนกดีไซเนอร์ป่ะ
หล่อจังเลยอะค่ะ
อิงขวัญ นี่ของคุณ
ขอบคุณนะคะ
ผมไปจัดการธุระของคุณมาให้หมดแล้วนะครับ
คะ
ก็เรื่องหนี้สินทั้งหมดของคุณ ผมไปเคลียร์ให้หมดแล้ว แล้วก็เรื่องแฟนเก่าคุณ คุณไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เขาจะไม่มายุ่งกับคุณอีก คุณสบายใจได้
ขอบคุณมากนะคะ
แต่ว่าผมขออะไรคุณอย่างได้ไหม ตั้งแต่วันนี้ไป ผมอยากให้คุณ เลิกยุ่งเกี่ยวกับสังคมเดิมๆของคุณให้หมด
ทำไมล่ะคะ
คุณก็เห็นนี่ ว่าสังคมเดิมๆของคุณน่ะสร้างปัญหาอะไรไว้บ้าง ไหนๆเราก็จะคบกันจริงจังแล้ว ผมอยากให้คุณเป็นคนใหม่ ผมอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมรักคุณนะ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวกลางวันนี้เราไปทานข้าวกัน เตรียมตัวนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลจ้าเจ๊ ช่วงนี้เจ๊ไม่มีผ้าให้ฉันซักเหรอจ๊ะ อ๋อ เจ๊ซักเองเหรอจ๊ะ อ๋อได้จ้า งั้นถ้าเจ๊มีผ้าให้ฉันซักอีก ส่งให้ฉันซักได้เลยนะจ๊ะ จ้าจ้า
นับวันลูกค้าก็ยิ่งน้อยลง ไม่ค่อยมีใครส่งเสื้อผ้าให้ซักเลย แล้วเดือนนี้ฉันจะเอาค่าเช่าที่ไหนเนี่ย พี่ขวัญลงเฟซ โห ได้แฟนเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทแน่ แต่ก็ดีแหละเนาะ พี่ขวัญจะได้มีชีวิตใหม่ที่ดี แต่เราก็ไม่ได้เจอพี่ขวัญนานนะนี่ ไปเยี่ยมพี่ขวัญดีกว่า
อันแน่ อะกุ๊กกิ๊ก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  อย่างที่พี่เพชรชี่บอกไหมล่ะ ดีใจด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่า แต่งเมื่อไหร่ก็อย่าลืมพี่เพชรชี่ด้วยนะ
ไม่ลืมนะคะพี่เพชรพล
เพชรชี่
เพชรชี่ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อ พอดีมาหาพี่สาวอะค่ะ
ใครเหรอครับ
พี่ขวัญค่ะ
ขวัญอ๋อ เข้าไปได้เลยครับ
ไม่กล้าเข้าไปอะค่ะ รบกวนเรียกให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ พี่ขวัญครับ มีคนมาหาครับ
น้องขวัญ ใครมาหาเหรอ ดูเหมือนมาจากบ้านนอกอะ
เออ ขวัญขอตัวก่อนนะคะ
อ้าวแล้ว อ่ะ เพชรชี่งง
อร่อยไหมคะ
ร้านนี้ดีนะ
เบคอนชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
เชฟเขามาจากอิตาลีโดยตรงเลยนะ
พี่ขวัญ สวัสดีค่ะ คุณอัคคิรากร แนนเอากล้วยมาฝากค่ะ
แนน
ใครอะขวัญ
อ๋อ หนูแนนค่ะ เป็นน้องพี่ขวัญ เราสนิทกันมากเลยค่ะ เออ พี่ขวัญ กล้วยที่เราปลูกไว้อะออกลูกแล้วนะ พี่ขวัญ คุณอัคคิรากรเขาดูดีมากเลยอะ
ขอตัวสักครู่นะครับ อิงขวัญ ตามมา คุณจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
คือ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าให้คุณเลิกยุ่งเกี่ยวกับสังคมเดิมๆของคุณให้หมด นี่ผมยังทุ่มเทกับคุณไม่พอใช่ปะ ผมตามเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้คุณ เรื่องหนี้สินเรื่องแฟนเก่า ผมจริงจังกับคุณนะขวัญ ผมขอคุณเรื่องเดียวแค่นี้ มันไม่ได้ใช่ไหม คุณก็เห็น ว่าสังคมพวกนั้นน่ะ มันสร้างปัญหาอะไรให้กับคุณบ้าง คุณอยากจะกลับไปมีชีวิตต่ำๆเหมือนเดิมใช่ไหม สิ่งที่ผมเสนอให้คุณมันไม่ดีใช่ไหม ผมไม่สนหรอกนะ ว่าคนพวกนั้นน่ะ จะเป็นญาติพี่น้องฝ่ายไหนของคุณน่ะ ผมขอสั่งคุณเลยนะ เลิกยุ่งเกี่ยวกับคนพวกนั้นให้หมด ถ้าคุณยังอยากจะคบกับผม
แต่ เขาคือน้องสาว
ขวัญ ถ้าคุณยังพูดไม่รู้เรื่อง ผมจะไม่ทนกับคุณแล้วนะ ผมให้คุณเลือก ระหว่างการกลับไปใช้ชีวิตที่ลำบากแบบนั้น กับการมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกับผม คุณจะตัดสินใจยังไง
ค่ะ ขวัญเลือกแล้วค่ะ ขวัญขอเลือกน้องสาวนะคะ น้องสาวขวัญคนนี้ เธอเป็นคนดีมาก เขาช่วยเหลือขวัญค่ะ เขาถือเป็นคนหนึ่งที่มีบุญคุณกับขวัญเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขวัญว่า ขวัญไม่เหมาะ กับสังคมของคุณหรอกค่ะ ขวัญขอโทษนะคะ แนน
เอ้าพี่ขวัญ ตามมาทำไม เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกหรอก
ไม่มีแล้วล่ะ พี่เลิกกับเขาแล้ว
เป็นเพราะหนูเหรอ งั้นเดี๋ยวหนูไปเคลียร์ให้นะ
ไม่ใช่เพราะแนนหรอก
แล้วทำไมอ่ะ ชีวิตพี่กำลังจะดีเลยนะ
ถ้าชีวิตพี่ต้องดีขึ้น โดยที่ต้องลืมคนข้างหลังอะ พี่ขอไม่เลือกทำแบบนั้นดีกว่า แนนฟังพี่นะ ถ้า เราต้องไปอยู่ในที่ที่สูงส่ง แต่มันทำให้ เราต้องทิ้งความเป็นตัวของตัวเอง ทิ้งครอบครัว ทิ้งน้อง พี่ขออยู่จนๆแบบเรา แล้วมีความสุขกันดีกว่าเนาะ ต้องร้อง
ขอบคุณนะ
พี่ก็ขอบคุณแนนเหมือนกันนะ พี่รู้แล้วล่ะ ว่า คนที่ช่วยเหลือพี่ตอนที่พี่ลำบากอะ ก็มีแต่แนนนี่แหละ ถ้าไม่มีแนนอะ พี่ก็ไม่ได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้นะ <laughs> แม่งร้องนะคนเก่งของพี่ ไป ไหนดูสิ โอ้ยต้นที่เราปลูกไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ไหนมันมีลูกไหนกินได้บ้างเนี่ย
นี่ไง
โอ้โหมีลูกเดียว ไหน แบ่งกันกินไหมเนี่ย กินเปล่า
ฉันให้พี่เลยฉันยกให้
<laughs> กลับบ้านกัน
อ่ะ